เรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้มันเกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งใจให้เป็นค่ะ ตอนนี้ฉันเป็นม่ายโสดอยู่คนเดียวนะคะ นึกถึงตอนที่มีผัวแล้วกลุ้มใจจริงๆค่ะ มันก็แอบไปมีกิ๊กนะสิคะ ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้บกพร่องอะไร ทั้งรูปร่างและหน้าตาก็ไม่ถึงกับว่าแย่อะไรนะคะ พักหลังๆนี่สามีไม่ค่อยกลับมาบ้านเลยค่ะ ไอ้เราก็ได้แต่นั่งรอจนแห้งแล้วแห้งอีก ไม่ยอมกลับมาทำการบ้านสักทีเลยค่ะ รูปทรงหุ่นดีของฉันก็ยังดีอยู่นะ ไอ้ผัวจอมซนมันมีได้เราก็มีได้เหมือนกันค่ะ พูดแล้วมันก็เจ็บปวดใจเหมือนกันนะคะ ตอนนั้นอายุก็สามสิบกว่ากว่าแล้ว ใครจะมาจีบเราล่ะ แล้วอยู่ดีๆจะไปนอนอ้าให้ใคร ใครเขาดูก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าตอนนั้นคิดได้ยังไง แถวแถวสนามหลวงมีผู้หญิงหาเงินเยอะแยะ ก็เลยลองลองไปเดินเล่นดูค่ะ สมัยนั้นเขายังไม่ทำที่กั้นรั้วรอบสนามหลวง เมื่อฉันมาถึงที่สนามหลวง ปรากฏว่ามีผู้หญิงอย่างว่าเยอะจริงๆด้วยค่ะ แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะ ตอนนั้นไม่รู้จริงๆเลย ได้แต่เดินเล่นไปเรื่อยๆ จนรู้สึกเริ่มจะเมื่อย เริ่มคิดอยากจะกลับไปนอนดีกว่า แต่มันดึกมากแล้ว ชักเริ่มกล้าๆกลัวๆอยู่เหมือนกันในตอนนั้น ระหว่างที่ฉันกำลังจะเดินทางกลับ ก็ต้องตกใจ อยู่ดีๆ ก็มีรถยนต์ขับมาช้าๆ มาจอดใกล้ๆ จะไปไหนน้อง ดูน้องคนนี้นี่ สวย โดนสเปคพี่มากเลย ค้างคืนเท่าไหร่ครับ เสียงร้องทักดังออกมาจากในรถ ด้วยอารมณ์ความตกใจ ไม่ทันได้คิดก่อน ฉันเลยพูดบอกเขาไปว่า ชั่วคราวห้าร้อยค่ะ คนในรถไม่ร้องขอต่อราคาเลยสักคำ โอเคเลยน้อง งั้นขึ้นรถไปเลย ฉันได้ขึ้นรถกับเขาไปกับคนแปลกหน้า ไปเลยตามเลย ไปลุ้นกันเอานะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ ฉันได้ขึ้นรถมา ได้เห็นหน้าตากันชัดขึ้นแล้ว ด้วยไฟในรถที่เปิดขึ้นค่ะ อ้าว อย่างนี้ผมจะเรียกคุณว่าพี่ดีหรือเปล่าครับ พี่คงอายุมากกว่าผมแน่ๆเลย สงสัยไม่มีใครสนใจคนแก่ละมั้งเนี่ย ถึงได้อยู่จนดึกขนาดนี้ หาลูกค้าไม่ได้ละสิท่า แหม พูดเองเออเองหมดเลย หยาบคายกับฉันนะ ไอ้คนนี้ ฉันแอบคิดอยู่ในใจ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรสักคำ มัวแต่กำลังตกใจอยู่ ก็เลยปล่อยให้เขาพูดไป ดูท่าแล้วเป็นเด็กวัยรุ่นซะด้วย อายุคงยี่สิบต้นๆเอง ดูแต่ดูหน้าตาก็ใช้ได้เหมือนกันนะ หล่อเหลาอาการเลยทีเดียว ฉันคิดอยู่ในใจ ผมมองที่แรก นึกว่าพี่ เออ เป็นวัยรุ่นซะอีก ผมมองจากด้านหลังครับ แต่ก็เห็นหุ่นพี่ยังดีไงล่ะ ผมถึงได้โดนสเปคผมเนี่ย ผมว่าผมมองพี่จากด้านหลังพี่เซ็กซี่มากเลยนะครับ ฉันนั่งเงียบอยู่นาน พร้อมกับตอบโต้เขาอยู่ในใจ จนอดที่จะฟังเขาพูดให้ไม่ได้ เลยพูดหลุดออกไปว่า จอดรถให้พี่ตรงนี้แหละ ไม่เอา ไม่ไปละ พี่จะลงตรงนี้แหละ จอดจอด แหม อย่าเพิ่งน้อยใจสิครับ ผมชอบคนมีอายุอยู่แล้วแหละ พี่ก็ดูเซ็กซี่เหมือนกันนะครับ จะได้ไม่ต้องสอนกันไงล่ะครับ เรื่องแบบนั้น พี่คงจะชำนาญมากแล้ว นี่ผมชอบพี่จริงๆนะครับ ดูท่าพี่จะช่วยผมได้เยอะเลย แน่ ดูพูดเข้าสิ ยิ่งใกล้ถึงยิ่งปากหวานนะเราอะ ครับพี่ แป๊บเดียวไม่นานต่อจากนั้นเราสองคนก็ได้อยู่บนเตียงในม่านรูดแห่งหนึ่งไม่ไกลจากแถวนั้นค่ะ โอ้โห พี่เด็ดจริงๆ โหนกนูนอะไรอย่างนี้ครับ ผมไม่ผิดหวังกับพี่เลยนะครับ เจ้าเด็กน้อยเอ้ย ฉันร้องอุทานออกมา เด็กๆที่ได้ของเล่นที่ถูกใจ ส่วนฉันกำลังเขินๆอยู่ ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็มันไม่เคยอยู่กับคนอื่นนี่นา ก็เลยคว้าหมับไปที่เจ้าสิ่งนั้นของเด็กน้อยหนุ่มคนนั้น จะตัดกำลังผมใช่ไหมล่ะ ผมอึดนะพี่ จริงอย่างที่เด็กหนุ่มนั้นพูด แม้นขนาดจะไม่ต่างกันมากกับของสามี แต่ความอดทนอดกลั้นเด็กหนุ่มคนนี้กินขาดเลยทีเดียวค่ะ พี่ๆ ผมขอทั้งคืนเลยนะครับ ผมติดใจของพี่มากเลยอ่ะ พี่สุดยอดจริงๆเลยครับ ดีกว่าของสาวอื่นๆอีกตั้งหลายคนแน่ ผมบอกให้ก่อนเลย หรอ ใกล้ยังคะ ใกล้ยังคะน้อง เดี๋ยว พี่จัดให้เลยนะ ฉันได้แต่ปล่อยอารมณ์เต็มที่โดยไม่คำนึงถึงเวลาเลย และไม่คิดจะกลับ กลับไปที่บ้าน เพราะว่าไม่มีใครอยู่ ฉันขอมีความสุขที่นี่กับคนหนุ่มคนนี้ดีกว่า อุ๊ย มันตื่นขึ้นมาอีกแล้วน่ะ จะทำยังไงดี จะต่ออีกเหรอ ฉันพูดขึ้นหลังจากจบเกม แรกๆ พักไปได้ไม่ถึงสิบนาที ผมขอทั้งคืนเลยนะคะพี่คืนนี้ ไม่รู้พี่จะไหวหรือเปล่า แต่ผมไหวครับ แล้วแต่สิคะ อยากทำก็ทำไปสิ ฉันไม่น่าไปท้าหนุ่มๆคนนี้เลย คิดผิดถนัด ไม่รู้ว่าเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน เฮ้ย ฉันคิดอยู่ในใจ แล้วก็เผลอหลับไปงีบหนึ่งเกือบสว่างแล้ว ยังมีแถมล้างหน้าไก่อีก โดนไปยกสุดท้าย หลับเป็นตายเลยทีเดียว ตื่นมาอีกที หนุ่มน้อยคนนั้นหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เห็นแต่มีเงินวางอยู่บนโต๊ะ สองพัน บาทค่ะ เอาวะ สนุกแถมได้เงินอีก ชื่ออะไรยังไงยังไม่ได้ถามเลย มัวแต่ทำเรื่องอย่างว่า โอ้ยช่างมันเถอะ รีบไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ฉันรีบอาบน้ำแต่งตัวกลับบ้านก่อนฟ้าจะสางไปมากกว่านี้ ถ้ามีใครมาเห็นผู้หญิงตัวคนเดียวเดินออกมาจากม่านรูดแล้วก็ อายเขาตายเลย จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ